สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการ ตั้งระดับน้ำในหม้อน้ำชักโครกนะ อันนี้เขาเรียกว่าลูกลอย เนี่ย มันจะมีน็อตสองตัวหนึ่งตัว สองตัว ไอ้ตัวนี้เราไม่ต้องมาสนใจมัน เราสนใจตัวนี้ น้ำจะมากจะน้อยอยู่ที่ตัวนี้นะ เนี่ย แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำเดี๋ยวลองเปิดน้ำดูก่อน ว่าน้ำมันจะขึ้นระดับไหน รอสักพักประมาณ สามสิบวิ เพราะตัวนี้น้ำมันแรง เนี่ย น้ำขึ้นประมาณเนี้ย แต่ว่า ชักโครกบางรุ่นเป็นหม้อน้ำใหญ่มันใช้น้ำเยอะ ตัวลูกลอยตัวนี้ก็ใช้ได้นะแต่ติดน้ำหม้อน้ำใหญ่เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยน้ำระดับนี้นะ ทีเนี้ย ถ้าเราต้องการอยากได้น้ำเยอะเราไขควง เบนแบน จิ้มลงไป จิ้มลงไปแล้วหมุนไปทางขวามือ หนึ่งรอบ สองรอบอ้าวร่วงเลย สองรอบ นี่สามรอบ เห็นไหมน้ำก็จะขึ้นมาประมาณสองเซน เยอะมากใช่ไหมเดี๋ยวเรากดทิ้งไปก่อนทีนี้ เราจะหมุนเข้าไปก่อนกดทิ้งก่อน เราจะหมุนเข้าสักสี่รอบนะ มาดูน้ำได้เยอะขนาดไหน หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย หมุนสี่รอบเมื่อกี้น้ำได้ระดับนี้ หมุนเข้าสี่รอบมันจะได้ระดับไหนมาดู เห็นไหม ห่างกันเกือบสิบเซนเลยท่านผู้ชม ประมาณเจ็ดเซนหกเซนเจ็ดเซนเต็มแล้วนี่ตัดแล้ว นี่นะถ้าหมุนเข้าได้น้ำน้อย หมุนออกได้น้ำเยอะ มันอยู่ที่ชักโครกแต่ละรุ่นมันจะใช้น้ำเยอะน้ำน้อยไม่เท่ากันนะ แต่รุ่นนี้มันใช้น้ำเยอะ ลองกดดู เนี่ย ดูมันจะเต็มแป๊บเดียวก็เต็มเพราะใช้น้ำน้อยทีเนี้ย รุ่นนี้มันใช้น้ำเยอะเราต้องตั้งเยอะขึ้นอีกนิดหนึ่งเพราะว่ามันอามันมันอาศัยน้ำหมุนแรงส่ง อันนี้ตัดแล้วไประดับนี้ ทีนี้เราต้องการน้ำระดับนี้เท่าขีดครับของเดิมมันแล้วก็ใช้โคมแบนเข้าไป หมุนออกสักสองรอบ หนึ่ง สอง ดูสองรอบ เอาหยุดก่อนสองรอบ อีกสักรอบนึง ก็ประมาณนี้ แค่นี้เองสำหรับวิธีการ ตั้งระดับน้ำในหม้อน้ำชักโครกนะให้มันท่วมตัวนี้นิดเดียวพอนี่ ตัวนี้น้ำแค่นี้พอใช้ ลองกดดู ใช้ได้ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับการตั้งระดับปั๊ม ตั้งระดับลูกลอยในหม้อน้ำชักโครกก็แบบนี้ครับเสร็จสำเร็จเสร็จงานครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ